นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ไหวบอละน้องพร้อมสิลอดปองไปกับอ้ายบออ้ายสิพาเดินหน้าต่อถอดคำว่าท้อจากใจ
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายส้มตำไก่ย่าง ตับย่างลูกชิ้นย่างร้อนๆพร้อมข้าวเหนียวร้อนๆสดใหม่ทุกวัน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
มาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำปูปลาร้าตำป่าตำไทยตำถั่วตำแตงอร็ดอร่อยแซ่บโดนใจ ต้นตำรับมาเอง มาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดากกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
กับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายส้มตำไก่ย่าง ตับย่าง ลูกชิ้นย่าง ร้อนๆ พร้อมข้าวเหนียวร้อนๆ สดใหม่ทุกวัน มาแล้วครับ
มองใดที่มันสะดุดให้เอิ้นมันว่าจุดเปลี่ยนให้เรารีบลงทะเบียนเรียนวิชาสู่ใหม่มองใดที่ยังมืดมนที่มองบ่เห็นทางไปเขาต้องสร้างทางขึ้นใหม่ สั่นตัวละน้อ